สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่มีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ในพระคัมภีร์วันนี้เนี่ยก็มี มุมให้คิด ได้ตั้งหลายมุมเนี่ย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดพิจารณาว่าพระคัมภีร์วันนี้ สอนเราเรื่องอะไรหนุนใจเราเรื่องอะไร แล้วก็ท้าทายเราให้ความจริงกับเราเรื่องอะไรบ้างนะครับ พระคัมภีร์วันนี้อยากจะดูจากตัวอย่างชีวิตของโยบนะครับในโยบบทที่1ข้อที่8ถึง11นะครับโยบบทที่1ข้อที่8ถึง11เป็นบทที่พูดคุยระหว่างพระเจ้ากับซาตานนะครับในเวลานั้นเนี่ยทูตสวรรค์และก็ซาตานจะต้องขึ้นไปรายงาน จำเพาะพระพักตร์พระเจ้านะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าทูตสวรรค์ต้องไปรายงานตัว ไปรายงานที่พระพักตร์พระเจ้าและซาตานก็ขึ้นไปก็คงจะไปในการรายงานตัวเหมือนกันนะครับ พระคัมภีร์โยบบทที่1ข้อที่8ถึง11ได้พูดอย่างนี้บอกว่า และพระยาเวห์ตรัสกับซาตานว่า เจ้าได้พิจารณาดูโยบผู้รับใช้ของเราหรือไม่ว่าในแผ่นดินโลกไม่มีใครเหมือนเขา เป็นคนดีพร้อมและเที่ยงธรรม เป็นผู้ยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย แล้วซาตานทูลตอบพระยาเวห์ว่า โยบยำเกรงพระเจ้าเปล่าๆหรือ พระองค์ไม่ได้ทรงกั้นรั้วรอบตัวเขาครอบครัวของเขา และทุกสิ่งที่เขามีอยู่เสียทุกด้านหรือ พระองค์ได้ทรงอวยพรงานที่มือเขาทำและฝูงปศุสัตว์ของเขาได้ทวีขึ้นในแผ่นดิน แต่ขอยื่นพระหัตถ์ของพระองค์แตะต้องสิ่งของทั้งสิ้นที่เขามีอยู่แล้วเขาจะแช่งพระองค์ต่อพระพักตร์พระองค์ อันนี้เป็น บทสนทนาระหว่างพระเจ้ากับซาตาน ซึ่งในการรายงานนั้นก็พระเจ้าก็ชมโยบนะครับ ในที่ประชุมนั้นน่ะแล้วก็คุยกับซาตานบอกว่าได้ดูโยบไหมเพราะว่าพระเจ้าถามว่าซาตานมาจากไหนซาตานก็บอกว่าไปไปมามาบนแผ่นดินโลกนะครับ แต่พระเจ้าก็ถามว่าได้ดูไหมดูโยบไหมดูชีวิตของโยบไหม ผู้รับใช้ของพระองค์เนี่ย นะ แล้วพระเจ้าก็บอกว่าไม่ว่าจะในแผ่นดินโลกนะ ในแผ่นดินโลกเนี่ยไม่มีใครเหมือนเขาเขาเป็นคนดีพร้อมและเที่ยงธรรมเป็นผู้ยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้ายโอ้โห ถ้าเราบอกว่า <laughs> สมัยนี้จะมีใครเหมือนโยบไหมไม่รู้เลยนะผมก็ไม่รู้อะผมไม่รู้จักแต่พระเจ้าคงรู้นะครับ น่าจะมีคนผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เหมือนโยบในสมัยนี้น่าจะมีอยู่บ้างนะถ้าไม่มีนี่โอ้โหพระเจ้าคงเสียใจแย่ นะขอพระเจ้าเมตตาเราที่ เราจะมีเป้าหมายเอาโยบเป็นโมเดล แล้วก็ ให้พระเจ้าปลื้มใจ ภูมิใจ ประทับใจ ชื่นใจ แล้วก็ชมเราต่อหน้าทูตสวรรค์ ชมเราด้วยความจริงด้วยความที่พระองค์ ภูมิใจในผู้รับใช้ของพระองค์ เป็นคนดีพร้อมเที่ยงธรรมยำเกรงพระเจ้าแล้วก็หันจากความชั่วร้าย แต่จริงๆมนุษย์เราไม่สมบูรณ์แต่ ในชีวิตของโยบเนี่ยทำอย่างสุดกำลังต่อพระเจ้ายำเกรงพระองค์จริงๆนะครับ แล้วเขาก็พยายามทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ อันนี้เป็นความชื่นใจ แต่การชมของพระเจ้าแบบนี้ ต่อหน้าซาตาน มันทำให้ โยบลำบากหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากนี้ ซาตานก็ท้าพระเจ้าบอกว่าถ้าพระองค์เอาสิ่งของของเขาออกหมดนะที่พระเจ้าอวยพรเขาอะ เขาจะแช่งด่าพระองค์เลย หลายคนอ่านพระคัมภีร์ตรงนี้ก็เลยแบบเราไม่อยากให้เป็นที่พระเจ้าคือไม่อยากเป็นคนโปรดอะถ้าเป็นคนโปรดแล้วเดี๋ยวถ้าภาษาบ้านเราเดี๋ยวจะซวยหรือเปล่า เพราะว่าแหมเดี๋ยวซาตานก็มาหาเรื่องเราพระเจ้าก็อนุญาตอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะลำบาก โยบก็สูญเสียทุกอย่างนะครับนะลูกชายนะลูกสาวฝูงทุกอย่างหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือเหลือแต่ตัวกับบาดแผลแค่นั้นเอง นะ คือเราก็ต้องมองว่าจริงๆชีวิตของเราเนี่ย เรา อยู่เพื่อตัวเราเองหรือเพราะว่าพระเจ้าดีและพระเจ้า มีพระเมตตาต่อเรามากๆเราจึงยำเกรงพระองค์เราจึงเป็นคนที่ดีพร้อม เป็นคนที่ให้พระเจ้านำเป็นคนเที่ยงธรรมเป็นคนที่หันจากความชั่วร้าย เป็นคนที่พระเจ้า พอใจและปลื้มใจ นะ ผมมองว่านี่เป็นสิ่งที่ชีวิตของโยบปกติที่เขาเป็น พอเขาเป็นอย่างเงี้ย นะเราจะเห็นคำตอบของซาตานบอกว่าคำตอบของซาตานให้ความจริงบางเรื่องนะครับเช่น ซาตานบอกว่าโยบยำเกรงพระเจ้าเปล่าๆหรือไม่ใช่มั่ง ซาตานพูดข้อที่10บอกว่าพระเจ้าทำอย่างนี้กับโยบคือพระเจ้ากั้นรั้วรอบเขาปกป้องเขาให้ปลอดภัยรอบตัวเขาครอบครัวของเขาทุกสิ่งที่มีอยู่พระเจ้าปกป้องเขาทุกด้านเลย ไม่พอเท่านั้นพระเจ้ายังอวยพรการงานที่มือเขาทำงานของเขากิจการของเขา แล้วก็ฝูงสัตว์ของเขาเนี่ยเต็มขึ้นบนแผ่นดินเลย โยบเป็นคนที่รวยมากและเป็นคนที่มั่งคั่งดีกว่าใช้คำว่ามั่งคั่งใช้คำว่ารวยรวยดูค่อนข้างจะแบบแน่ลบแต่ว่าเป็นคนที่มั่งคั่งเป็นคนที่มั่งมีแล้วกันนะครับ อย่างเนี้ยเพราะอะไรเพราะว่า เขายำเกรงพระเจ้าพระเจ้ากั้นรั้วรอบเขา ครอบครัวของเขาด้วยทุกสิ่งที่เขามีอยู่หมดเลยงานฝูงสัตว์ นะถ้าเขาปลูกพืชก็คือพืชด้วยแล้วกันปศุสัตว์เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นความจริงที่บอกว่า น้ำพระทัยพระเจ้าที่มีต่อ คนของพระองค์ที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ที่เที่ยงธรรมที่ยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้ายเป็นคนที่ดีพร้อม นะที่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจเป็นคนดีพร้อมเที่ยงธรรมด้วย พระเจ้ากั้นรั้ว ปกป้องครอบครัวของเขา พระเจ้าอวยพรการงาน และพระเจ้ากั้นรั้วปกป้องเขาทุกด้านเลยนะครับทุกด้านเลยนะ ไม่ใช่เพียงแต่ตัวเขานะครอบครัวของเขาด้วย และพระเจ้าอวยพรการงาน กับสิ่งของที่เขามีฝูงสัตว์ พืชผล ทั้งหมดเลยพระเจ้าอวยพรนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำไม่ได้เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับคนที่ยำเกรงพระองค์คนที่เป็นประชากรของพระองค์คนที่เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จริงๆนะแต่ว่าที่โยบลำบากเพราะเป็นนี่เป็นเรื่องผิดปกติ เพราะเกิดการท้าทาย การท้าพิสูจน์ของซาตานว่าพระเจ้าผิดซาตานจะ ทำให้เห็นให้พระเจ้าเห็นว่าเจ้าคิดผิดแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าพระเจ้าไม่มีทางคิดผิดหรอก นะพระเจ้าก็อนุญาต แต่ไม่อนุญาตให้เอาชีวิตนะครับ นั้นโยบเองเนี่ยการเป็นคนดีพร้อมเที่ยงธรรมหรือยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้ายเนี่ย นะครับต่อไปนี้เป็นบทพิสูจน์ของเขา นะต่อพระพักตร์พระเจ้าและก็ต่อซาตานต่อทูตสวรรค์ที่อยู่ที่นั่น ฉะนั้นเราจะเห็นว่าในข้อนี้เราจะเห็นบอกว่าโดยปกติเนี่ยโดยปกตินะเหตุการณ์ปกติถ้าเรายำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์และเราหันจากความชั่วร้าย พระเจ้าก็จะปกป้องเราทุกด้านครอบครัวของเราด้วยนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ การที่เราจะยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคนที่จะพูดว่าเราดีพร้อมและเที่ยงธรรมเนี่ยไม่ใช่ตัวเราเอง หรือไม่ใช่ทูตสวรรค์ แต่เป็นพระเจ้าที่ มองทะลุจิตและวิญญาณของเรามองทะลุความคิดของเรามองทะลุเข้าไปในหัวใจของเรา พระเจ้าเป็นคนบอกว่าคนนี้ดีพร้อมคนนี้เที่ยงธรรมคนนี้ยำเกรงพระเจ้าและคนนี้หันจากความชั่วร้าย ไม่ใช่ตัวเราบอกเอง แล้วก็ไม่ใช่เพื่อนของเราที่เป็นคนบาปบอกด้วยแต่ต้องเป็นพระเจ้าบอกนะครับ ฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาเรามากๆเราเองเนี่ย จำเป็นต้องมีชีวิตอย่างนี้แต่คนที่จะยืนยันว่าเรามีชีวิตอย่างนี้คือพระเจ้า นะ แล้วพระเจ้าจะกั้นรั้วรอบเรา ฉะนั้นสิ่งที่ซาตานมองเห็นเนี่ยซาตานเนี่ยมองเห็นคนคนหนึ่งที่รักพระเจ้าเนี่ยสิ่งที่เขาคิดจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะเขาจะคิดเพราะเขาต้องการทำลายหรือเพราะเขาคิดจริงๆก็ได้นะไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่เป็นไปได้ทั้งสองแบบว่าเขาคิดจริงๆว่าคนคนหนึ่งยำเกรงพระเจ้าเพราะพระเจ้าอวยพร คนคนหนึ่งยอมถวายทรัพย์เพราะพระเจ้าอวยพรเขาเขาก็เลยยอมถวายทรัพย์ถ้าพระเจ้าไม่อวยพรเขาก็จะไม่ยอมถวายทรัพย์ คนคนหนึ่งยอมไปโบสถ์เพราะพระเจ้า รักษาโรคของเขา คนคนหนึ่งยอมนมัสการพระเจ้าหรือติดตามพระเจ้าเพียงเพราะว่าพระเจ้า ช่วยเหลือเขาถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเหลือเขาเขาจะไม่ติดตามพระองค์ ดังนั้นเนี่ยซาตานกำลังชี้ให้บอกว่าที่โยบยินดีติดตามพระองค์เป็นคนดีพร้อมอย่างนี้เพราะว่าผลประโยชน์ที่เขาได้จากพระเจ้า ไม่ได้เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้า โอ้ แล้วเราคิดอย่างนี้ไหมอ่ะ เราต้องกลับมาคิดว่าที่เราไปโบสถ์ทุกวันนี้เราถวายสิบลดทุกวันนี้เราถวายทรัพย์เราร่วมรับใช้เราทำงานหนักเราทุ่มเทเราดูแลครอบครัวเราเป็นคนดีพร้อม ทั้งงานในจิตวิญญาณและก็ในฝ่ายร่างกาย และเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าเราอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์เพราะประโยชน์ที่เราได้จากพระองค์อย่างเดียวเท่านั้นหรอ หรือเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้า หรือพระองค์เป็นองค์เจ้านายสูงสุด ฉะนั้นซาตานเลยท้าว่าเนี่ยถ้าพระองค์เอาสิ่งของทั้งหมดออกไปเขาจะแช่งด่าพระเจ้า นะ แต่พระเจ้าไม่เคยมองใครผิดนะครับ พระเจ้าไม่เคยมองใครผิด หมายความว่าพระเจ้ามองดูโยบเป็นคนยำเกรงพระเจ้าเขาก็ยำเกรงจริงๆนะ พระเจ้ามองไม่ผิดหรอก ถ้าพระเจ้า เรียกเราแล้วก็ยอมรับความจำกัดของเรา ให้เป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าไม่มองผิดหรอก เพียงแต่เราต้องพิสูจน์ว่าเรายำเกรงพระเจ้าจริงๆ ขอพระเจ้าช่วยอย่าให้ความคิดของซาตานมาอยู่ในความคิดของเรา เพราะสิ่งที่ซาตาน สงสัย แล้วก็พูดมาก็คือ คนคนหนึ่งยำเกรงพระเจ้าเพราะ ผลประโยชน์ที่เขาได้ ถ้าพระเจ้า ไม่ได้อวยพรพิเศษ คนเหล่านี้จะไม่เชื่อพระเจ้า คนเหล่านี้เป็นเราด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาเราเลยนะ พระเจ้าเนี่ยอนุญาตให้ซาตานเทสได้ เพราะพระเจ้ารู้ว่าโยบจะทนได้ เพราะพระเจ้ารู้ limit และกำลังของโยบพระเจ้าเลยยอมให้ โยบซาตานเนี่ยทดสอบโยบได้ ด้วยการทำลายสิ่งของทั้งสิ้นที่เขามีไม่ว่าลูกทรัพย์สมบัติ เหลือสิ่งเดียวคือรอยแผลที่ทิ้งไว้กับเขา รอยของการเป็นโรค ทิ้งไว้กับเขา แต่ในบทที่1สรุปว่าโยบไม่ เคยแช่งด่าพระเจ้าไม่เคยต่อว่าพระเจ้าในเหตุการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้เลย นี่เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่าโยบเป็นคนดีพอ เที่ยงธรรมอย่างที่พระเจ้าบอก พระเจ้าวางใจ ในเราพระเจ้าถึงอนุญาตหมายถึงว่าพระเจ้ารู้ลิมิตของเราพระเจ้าจึงอนุญาต ให้เรา เผชิญการทดสอบ ขอพระเจ้าเมตตานะครับเราเองต้องขอพระเจ้าช่วย ดังนี้เรามองว่าความยากลำบากบางครั้งเป็นตัววัด เป็นโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าเราเชื่อพระเจ้าจริงๆหรือปลอมๆหรือเราเชื่อเพราะประโยชน์ที่เราได้ เราเชื่อพระเจ้าเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า นะนั้นปีนี้เริ่มต้นปีใหม่ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะระมัดระวังชีวิตของเรานะ และเราเองก็พิสูจน์ชีวิตของเราว่าเราเป็น ลูกที่ดีของพระองค์เป็นประชากรที่ดีของพระองค์จริงๆเราทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยจริงๆเราอย่าเป็นเอาวิธีคิดแบบซาตาน มาใช้ในชีวิตของเรา นะดิวต่อพระเจ้าด้วยสิ่งเหล่านี้หลอกลวงไม่ทำแบบนี้นะครับเพราะพระเจ้ารู้ พระเจ้ามองถึงรู้จิตใจพระเจ้าถึงฟันธงเลยโยบดี นั้นขอพระเจ้าเมตตาเราทุกวันนี้นะครับเราอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าครับขอยกโทษให้กับเราถ้าหลายครั้งเราไม่ได้ทำให้พระองค์ภูมิใจ หลายครั้งเราทำผิดพลาดและทำให้พระองค์เสียใจตลอด เราก็ยังเชื่อแน่ว่าทุกอย่างที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นกับเรา พระเจ้า จะช่วยเหลือเราพระเจ้าจะมั่นใจว่าเราสามารถผ่านพ้นไปได้โดยกำลังของพระองค์ โดยการตัดสินใจที่เรายำเกรงพระองค์อยู่ที่เรายังเชื่อพระองค์อยู่ให้เราจะ ไม่โกรธไม่ต่อว่าพระองค์แต่เราจะยังยำเกรงพระองค์อีก พระเจ้าครับขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าจะทรงกั้นรั้วล้อมรอบเราครอบครัวของเราพระเจ้าจะทรงให้เราปลอดภัยพระเจ้าจะอวยพรกิจการการที่มือเราได้ทำทั้งหมด สิ่งของที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรา เราจะมีมากขึ้นเพื่อเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากขึ้นด้วยขอพระเจ้าอวยพรตลอดทั้งวันนี้ตลอดปีนี้ที่เราเอง จะเอาโยบเป็นตัวอย่างเป็นคนที่ดีพอเที่ยงธรรมแล้วก็ที่สำคัญยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย เราจะเริ่มดีขึ้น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 ในที่สุด เราจะ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิตของเราได้ด้วย เราขอบคุณพระองค์ที่เมตตาเราครับเราอธิษฐานฝากทุกคนไว้กับพระองค์ในวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีนะครับ